มา วันนี้จะมาแบบบ้านๆเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยเขาเรียกว่าเมนูสิ้นคิดทำไมถึงว่าเมนูสิ้นคิดไปไหนๆก็คิดอะไรไม่ออกก็กะเพราแต่วันนี้เราจะมาแบบกะเพราที่ไม่ธรรมดานะคะวันนี้เราจะมาทำกะเพราโจร500 500 500 3,500เข้าไปแล้ว500 500 500เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่ากะเพราโจร500เนี่ยมันใช้วัตถุดิบอะไรบ้างมาอีกแล้วนั่งท่านี้อีกแล้ว วัตถุดิบหลักของเราก็คือ หมูสับอันนั้นพระเอกอันนี้นางเอกผัดกะเพราไม่ใส่กะเพรามันก็ไม่เป็นผัดกะเพรา กะเพราหอมหอมมากๆเลยวันนี้เราใช้กะเพราตัวนี้เขาเรียกกะเพราแดงแต่นี้จะสอนวิธีเลือกกะเพราเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราจะเห็นในตลาดนะมันจะมีกะเพราเยอะแยะมากมายเลยดูยังไงถึงรู้ว่าเป็นกะเพราแดงไม่ใช่ใบมันแดงนะลำต้นมันจะเป็นสีแดงแล้วใบมันจะเป็นสีม่วง
Okay.
นี่ ลำต้นมันจะเป็นแดงๆม่วงๆอย่างนี้ นี่กะเพราแดงคือเรียกทีว่ากะเพราบ้านมันจะมีดอกและอีกอันหนึ่งมันก็เป็นกะเพราบ้านเหมือนกันมันจะเป็นกะเพราใบขาวนี่ นี่ อันนี้มันใบม่วงอันนี้มันใบขาวเห็นไหม อันนี้เป็นกะเพราบ้านนะลักษณะของกะเพราบ้านแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากะเพราเกษตรใบมันจะใหญ่สวยงามสะพรั่งมากเลยแต่มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นอันนี้ใหญ่เวอร์เห็นไหมบางพันนะใหญ่กว่านี้อีกขอบอกว่ามันใหญ่เหมือนใบยี่หร่ามันใหญ่เหมือนไม่ใช่ใบกะเพราพอเราเด็ดมาปุ๊บมาดมอ่ะกลิ่นมันแผ่วมากเลยเขาเรียกว่ากะเพรานะกะเพรากะเพรากะเพราไม่ใช่กะเพราแล้วกะเพราเขาเรียกกะเพราเกษตรดอกมันก็ไม่เหมือนกันระหว่างกะเพราบ้านกับกะเพราเกษตรสังเกตดูนะกะเพราอันนี้ดอกมันจะเป็นลักษณะนี้ดอกกะเพรา ส่วนของกะเพราที่หอมที่สุดนะคือดอกกะเพราคนส่วนใหญ่แล้วเด็ดใบกะเพราเด็ดกะเพราทั่วไปจะไม่เอาดอกมันแต่ขอบอกเลยว่าส่วนของดอกเนี่ยเป็นส่วนที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วก็ทำอะไรแล้วก็อร่อยมาผัดกะเพรานี่ต้องใส่ดอกกะเพราด้วยส่วนที่เป็นส่วนผสมก็จะมี กระเทียม พริกจินดาแดงจินดาเขียวเอ๊ะทำไมเวลาผัดกะเพราต้องใช้พริกตัวนี้ผัดเพราะจะใช้พริกจินดาแดงกับจินดาเขียวในส่วน ในเป็นส่วนของพริก แต่วันนี้เรามีเด็ดกว่านั้นเราจะมีส่วนผสมที่ว่าผัดลงไปแล้วอร่อยด้วยหอมด้วยเราจะใช้พริกแห้ง เราจะผัดในสูตรของใช้พริกแห้ง กระเทียมเราจะใช้3ส่วนนี้โขลกลงไปเลยในส่วนของเครื่องปรุงหลักๆเลยก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลเมื่อก่อนเนี้ยคำว่ากระผัดกะเพราเนี่ยมันมีแค่3อย่างเองนะก็จะมีน้ำปลามีน้ำตาลไม่มีน้ำมันหอยไม่มีอื่นเลยไม่ซีอิ๊วซีโอก็ไม่ได้ใส่แล้วก็มีแค่กะเพราผัดกะเพราก็คือผัดกะเพราล้วนๆเลยเดี๋ยวจะทำให้ดู2แบบว่าระหว่างผัดกะเพราสมัยใหม่กับผัดกะเพราจริงๆดั้งเดิมเลยเขาผัดกันยังไงส่วนกะเพราสมัยใหม่นี่เขาจะต้องใส่นี่น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรส
Okay.
ก็ใบมะกรูดพริกชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้า3สีก็มีชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดงเดี๋ยวจะผัดให้ดู2แบบนะระหว่างกะเพราพริกแห้งดั้งเดิมที่ใช้กะเพราบ้านกับกะเพราสมัยใหม่ที่ใส่น้ำมันหอยใส่พริก3สีใส่ใบมะกรูดแล้วก็ใส่พริกจินดาเดี๋ยวจะทำให้ดู2แบบว่าชอบแบบไหนอันไหนจะแซ่บเวอร์กว่ากัน ในเรามาตำเลยกระเทียม ดูเหมือนจะยากนะ ว้าวโขลกเข้าไป แล้วก็เด็ดพริกใส่ลงไปนะ พริกก็อันนี้เอาสมัยใหม่ก่อนนะ เวลาเด็ดกะเพราเนี่ยเด็ดกระชากกระชากมันไปเลย มือโอบมันนี้ก็เด็ดได้แล้วกระชากกลิ่นมันออกมานี่นี่นี่ ในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยแล้วลองดูว่ากะเพราปัจจุบันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอามา เริ่มผัดกันละ เขาบอกว่าจะดูว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยส่วนใหญ่แล้วก็อย่างเงี้ย ทำให้มันคึกคักเข้าไว้เดี๋ยวก็อร่อยเองอ่ะ ค่ะกระทะหอมกระทะใส่เลยน้ำมันไม่มีอะไรเยอะอย่าใส่น้ำมันเยอะนะเวลาผัดกะเพราไม่ชอบเลยเดี๋ยวมันน้ำมันใส่น้ำมันนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ความมันของน้ำมันหอยอะไรอีกมันก็จะเพิ่มลงไป ความมันของหมูอีกอะไรอีกใส่น้ำมันแค่นี้พอ เราจะมาเริ่มกันที่ กะเพราปัจจุบันก่อนเราจะใช้พริกจินดาตัวนี้นะใส่ไปเลย
Okay.
โอ้โห เดี๋ยวตายครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนี่ คั่วหมูกับ เครื่องแกงให้หอมก่อน แล้วถึงจะใส่น้ำซุปลงไปต้มนะ
Okay.
นี่ ดูนะแล้วเราก็ผัด ใส่น้ำปลาลงไป อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยใส่ข้างๆกระทะ ซอสไอ้พวกนี้มันช่วยเรื่องเค็มทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ น้ำมันหอย ยังไม่ต้องใส่น้ำตาล เมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมเราใส่ในส่วนของ3อย่างก็คือน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็ซอสอันนี้ พอน้ำเริ่มแห้งในลักษณะนี้เราก็หยอดน้ำตาลนะคะ แค่นี้พอเดี๋ยวมันหวาน อันนี้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่ไหนใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่แล้ว เห็นไหมเราใส่ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ความ มันจะมันอันนี้สังเกตดูมันจะไม่มันมากแต่มันจะเป็นเงาของน้ำมันหอยมันจะไม่มีน้ำ
Wow!
ปัจจุบันเสร็จแล้วเรามาดูอดีตย้อนอดีตไปหาวันวานกันดูว่ากะเพราอ่ะในอดีตเนี่ยเขาทำกันยังไงไม่ได้ยุ่งยากเหมือนที่เราคิดเลยแค่มีกระเทียมใส่ลงไปเลยตาม พริกแห้งเทลงไป ไม่พูดแล้ว สมัยก่อนเนี้ยเขาก็จะทำอะไรกินง่ายๆขึ้นชื่อว่ากะเพราหันไปหันมาไม่ต้องเข้าสวนก็ได้มีพริกแห้งแฝงอยู่มีกระเทียมแฝงอยู่ก็โขลกเข้ารวมๆกันแค่นั้นเองก็กินเอาให้ไวที่สุดอ่ะแล้วก็วิ่งลงไปใต้ถุนหยิบกะเพรามา1 กรัมนี่กะเพรามันปลูกอยู่ข้างบ้านหยิบขึ้นมามีแค่3 อย่างแค่นี้แล้วก็หันไปเชือดหมูตัวหนึ่ง <laughs> อันเนี้ยสำคัญที่สุด โอเคแล้วแค่นี้พอ ไม่ต้องให้แหลกมากโหแค่นี้ก็ปางตายแล้วเนี่ย อันนี้เสร็จแล้วหยิบกะเพราขึ้นมา1 กรัมกะเพราบ้านแค่นี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาหมูเอาข้างหน้าเนาะไปดูกันว่าเขาใส่อะไรบ้างกะเพราอดีตนะคะ คราวนี้เรามาย้อนรอยกะเพราในอดีตกันว่ากะเพราในอดีตเขาผัดกันยังไงง่ายมากเลยใช้พริกแห้งกับกระเทียมโขลกเข้าด้วยกันแล้วก็คั่วแค่นั้นเอง หอมแล้วจ้าโอ้โหหอมออกไปข้างนอกเลยแล้วก็เอาหมูลงไป แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปเนี่ย น้ำปลาไปเลยโดดๆอย่างนี้เลยนะน้ำตาล2 อย่างแค่นั้น พอเราผัดเราใส่หมูใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเราก็เอาฝามาปิด ทั้งหมดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะมันฉุนมากไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรพิเศษเปล่าหรอกที่เราปิดลงไปอ่ะเวลาเราผัดไอมันจะขึ้นใช่ไหมไอตัวนี้มันจะช่วยทำให้หมูมันนุ่มสังเกตดูเวลาเราทำอะไรแล้วเราปิดฝาไว้เนี่ย ความนุ่มกับวัตถุดิบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นทันทีเดี๋ยวไปดูกัน ข้อดีของการผัดกะเพราในลักษณะเนี้ยมันจะไม่มันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกะเพราที่เราสมัยใหม่เนี่ยเขาใส่น้ำมันหอยใส่เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันจะเกิดความมันแต่ถ้าเป็น กะเพราแบบดั้งเดิมโบราณโบราณก็จะผัดแห้งๆผัดไปเรื่อยๆจนแห้ง ซีอิ๊วดำก็ไม่ใส่ ใส่กะเพราลงไปใส่กะเพราล้วนๆเลยนะ
Okay.
อันนี้กะเพราอดีตเราจะไม่ใส่อะไรไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวแครอทข้าวโพดอะไรต่างๆที่เขาใส่ไปอ่ะเราจะไม่ใส่ในนั้นอันนั้นคือกะเพราอนาคตนะคะ ผัดกะเพราน้ำตาเล็ด ก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ ผัดกะเพราทั้งสองแบบเราจะเห็นความแตกต่างกัน ระหว่างกะเพราปัจจุบันและกะเพราอดีต ส่วนกะเพรา ปัจจุบันก็เพิ่งทำเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่ากะเพราปัจจุบันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยใช่ไหมคะการผัดกะเพราหรือว่าผัดอะไรที่เกี่ยวกับวัต แต่ที่แน่ๆนะอย่าลืมนะคะเคล็ดลับอยู่ที่ว่าตอนช่วงที่เราผัดอย่าลืมปิดฝานะคะ มันจะช่วยทำให้หมูนุ่ม แล้วก็หมูก็สุกเครื่องปรุงก็จะเข้าไปในเนื้อหมูเยอะๆเลยต้องให้หอมกระทะไม่ไหม้แล้วก็ฉุนไปประมาณ 3-4 อำเภอเลยงั้นเราลองมาชิมกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้แม่ชอบแบบนี้ชอบแบบอดีต นุ่มมากเลย รสชาติเนี่ยความเค็มหวานปลาแรมปลาแรม เผ็ด ความหอมของกะเพราความนุ่มของหมูมันมาครบรสหมดเลยค่ะ แม่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์เบอร์ตอง แซ่บแน่นอนเลยค่ะแซ่บเวอร์เบอร์ตอง มันต้องอร่อยมาก มันถึงได้เบอร์ตอง อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งอะไรก็ได้ค่ะ ชั่วโมงนี้ขนหัวลุกหมดแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ช่องกับข้าวกับตากดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะโอ้เผ็ดพริกหมดไปไล่นึงแล้ว